คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติงบประมาณอุดหนุนให้ประชาชนเนี่ยใช้รถยนต์ไฟฟ้าหรือรถ EV นะครับ โดยมีเงื่อนไขอุดหนุนตั้งแต่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ไปจนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อคันเลยนะครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับ คุณผู้ชมที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาอนุมัติวงเงินกว่า สองพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท เพื่อดำเนินตามมาตรการสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าประเภทรถยนต์และรถจักรยานยนต์ตามประกาศกรมสรรพสามิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีรายละเอียดดังนี้ รถยนต์นั่งหรือว่ารถยนต์โดยสารที่มีที่นั่งไม่เกิน สิบ คน ประเภท บี อี วี มีราคาขายปลีกแนะนำไม่เกิน สอง ล้านบาทเนี่ย มีขนาดความจุของแบตเตอรี่ตั้งแต่ สิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง แต่น้อยกว่า สามสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง จะได้รับเงินอุดหนุนอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาทต่อคัน ถ้ามีขนาดความจุของแบตเตอรี่ตั้งแต่ สามสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงขึ้นไป จะได้รับเงินอุดหนุน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อคันนะครับ ประเภทต่อมาเป็นรถยนต์กระบะประเภท บี อี วี มีราคาขายปลีกแนะนำไม่เกิน สอง ล้านบาท เฉพาะรถยนต์กระบะที่ผลิตในประเทศ และก็มีขนาดความจุของแบตเตอรี่ตั้งแต่ สามสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงขึ้นไป ก็จะอุดหนุนอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อคัน ต่อมารถจักรยานยนต์ประเภท บี อี วี ที่มีราคาขายปลีกแนะนำไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท จะได้รับเงินอุดหนุนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อคันนะครับ โดยผู้มีสิทธิ์ขอรับเงินอุดหนุนตามมาตรการเนี่ยจะต้องเป็นบุคคลตามประกาศกรมสรรพสามิตกำหนด เช่นผู้ประกอบอุตสาหกรรมที่มีโรงงานอุตสาหกรรม ผู้นำเข้าที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการเป็นต้น และต้องทำข้อตกลงร่วมกับกรมสรรพสามิตเพื่อรับทราบและปฏิบัติตามหลักเกณฑ์เงื่อนไข ตลอดจนรับบทลงโทษหากไม่สามารถดำเนินการได้ โดยทั้งนี้มาตรการดังกล่าวเนี่ยจะช่วยสนับสนุนให้ราคาของรถยนต์ รถจักรยานยนต์แบบพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่เนี่ยลดลงทำให้ผู้ประกอบการมีความมั่นใจในการลงทุน และก็ส่งผลให้ผู้บริโภคเกิดความต้องการซื้อ รวมทั้งสร้างแรงจูงใจให้มีการผลิตรถยนต์ รถจักรยานยนต์แบบพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับ